สวัสดีค่ะ อายค่ะ พัชรภักดิ์สุริวงศ์เป็นนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะ ปี 2024 เราได้พาตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร IMURA ของเราค่ะ ไปประกวดที่งานประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนานาชาติค่ะ ที่ประเทศเกาหลีใต้ที่ชื่อว่า Seoul International Invention Fair 2024 ค่ะ หรือว่า SIIF 2024 ซึ่งที่เราเลือกเวทีประกวดนี้เนี่ย เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีประกวดที่ค่อนข้างใหญ่ในระดับนานาชาติค่ะ ตอนที่เราไปถึงนะคะ เราก็จะพบว่ามีงานสิ่งประดิษฐ์เนี่ยแล้วก็งานวิจัยเนี่ยจากหลากหลายประเทศเนี่ยมากมายเลย ซึ่งงานวิจัยเนี่ยมีมากกว่า 1,000 งาน แล้วก็ประเทศผู้เข้าร่วมประกวดเนี่ยมีมากกว่า 30 ประเทศค่ะ โดยจากงานประกวดครั้งนี้นะคะ IMURA ของเราค่ะ ได้รับรางวัล 2 รางวัลก็คือ 1 นะคะ คือรางวัลเหรียญทองจากตัวเวทีประกวดหลักเอง แล้วก็ 2 คือรางวัล Special Award ค่ะ จาก Malaysian Association Research Scientist ค่ะ ก็ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับรางวัลเหรียญทองนะคะ ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาเองเนี่ยสามารถไปชนะใจกรรมการในระดับนานาชาติได้ ซึ่งตัวคณะกรรมการเองเนี่ยมีทั้งคณะกรรมการที่มาจากประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็คณะกรรมการจากประเทศอื่นค่ะ แล้วก็ดีใจยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ที่ได้รับ Special Award จากทางประเทศมาเลเซียค่ะ โดยในระหว่างการประกวดนะคะ กรรมการก็จะมีถามเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีที่เราใช้ความเป็นนวัตกรรมของเรา รวมถึงความสามารถในทางการตลาดของเราอะค่ะว่าแบบเราสามารถออกสู่ตลาดได้ไหม ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็มีขายอยู่แล้ว เลยสร้างความน่าเชื่อถือให้กับทางตัวกรรมการเองค่ะ แล้วก็จุดเด่นนะคะของ IMURA ของเราเนี่ยที่ทำให้ได้รับรางวัลเลยนะคะ 1 ก็คือตัว IMURA เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างสำหรับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยจะเป็นการใช้โปรตีนจากไข่ขาวเพื่อเสริมโปรตีนให้กับร่างกายค่ะ แต่เราเนี่ยจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ วิตามิน แล้วก็แร่ธาตุเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้กับผู้ป่วยค่ะ 2 ก็คือตัว IMURA เนี่ยจะไม่เข้าไปยุ่งกับเซลล์มะเร็งค่ะ แล้วก็จะไม่กระทบต่อการทำคีโมของผู้ป่วยนะคะ แต่ว่าเราจะเน้นไปในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายให้กับผู้ป่วย เพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้ทางคณะกรรมการประทับใจในจุดนี้ค่ะ